สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER นะฮะ และนี่คือเกม Ragnarok Gravity Server Thor นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Sorcerer สาย Spell Fist เล่นคู่กับ Auto Spell ในกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ให้เพื่อนได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูตรงนี้กันก่อน ทาง Ragnarok Gravity ก็ได้มีการแจ้งข่าวนะครับว่าจะมีให้ลงทะเบียน Jumping นะครับ และแจกตัวละครเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณฟังไม่ผิดครับ รอบนี้เขาแจกตัวละครเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ซึ่งเป็นคลาสสามไม่ต้องไปเปลี่ยนอาชีพเอง ให้คนละหนึ่งตัว แต่ว่าเพื่อนๆต้องลงทะเบียนนะครับ ในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด นะ ภายใน สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้ลงทะเบียนปุ๊บนะครับ วันที่ สามสิบ เพื่อนๆก็มาจำได้เลย แสดงว่ากิจกรรมรอบนี้จะเริ่มวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะ โอเคนะครับผม เมื่อเราได้ตัว jump level หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว การอัพ status ของ Sorcerer สาย Spell Fist มาจะอัพยังไง ก็มาดูกัน ขอขอบพระคุณเว็บคุณไวแบร์นะครับ ผมใช้เว็บคุณไวแบร์ในการทดลองในการอัพ status ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะ เอาล่ะ เราเปลี่ยนก่อน อ่า ผมขอลบก่อนนะ ลบก่อน เออ ลบลบลบ ตอนช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะมี point อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนาะ เริ่มแรกเลยนะครับ คุณอัด INT ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าตัว Spell Fist มันเป็นเวทนะฮะ มันแรงตาม เอ็ม เอ ดี เค มันไม่ใช่แค่ Spell Fist นะ ทั้ง Fire Bolt Cold Bolt นะครับ หรือ Psychic Wave ต่างๆ คือเวทมนต์ของเราเนี่ย ยังไง INT ก็ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นตัวตั้งต้น รองลงมาก็คือ เอ พี ดี นะครับ เราจะเอา หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็ Vit ก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือเลือด เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาอัพ Luck ครับผม Luck เราจะได้ที่นี้ก็คือ ห้าสิบหก นะ อันนี้คือ status ตอนเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เบื้องต้น แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ Spell Fist นะครับ ในการเก็บเลเวลนะครับ ได้สบายๆแล้วนะฮะ เขาให้ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ มา เราเก็บเลเวลแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ สองร้อย นะฮะ โอเค มาดู status ตอน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กันดีกว่า status ตอน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ เราจะได้ Luck ร้อยครับ ทีนี้มันก็จะเหลือ Strength กับ Dex ใช่ไหมครับ ผมอยากให้อัพ Dex นะ เออ เราจะได้ Dex ประมาณเท่าไหร่ ถึงร้อยไหม โอ้ ถึงร้อยนะครับ นี่คือ status ตอนเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ INT ร้อยยี่สิบ AGI ร้อย Vit ร้อย Dex ร้อย Luck ร้อย Dex เอามาเล่น Auto Spell ครับ ถ้าใครไม่อยากกด Spell Fist อยากตีธรรมดา ให้ Auto Spell มันออก การอัพ Dex ก็มีผล และ Dex มันก็ให้ เอ็ม เอ ดี เค ด้วยมั้ง แต่มันให้น้อยนะ ให้น้อยกว่า Luck นะครับ เออ และ status ตอนเลเวลสองร้อยจะเป็นยังไง ตอนเลเวลสองร้อยเพื่อนๆอัพตามอัธยาศัยใครอยากจะไปเพิ่ม เพิ่มตัวไหนที่คิดว่ามันเป็นจุดด้อยของเราก็เอาไปเพิ่มได้หรือว่าใครใช้ combo กับ item อย่างเช่น Titan Shield ถ้าใครใช้ Titan Shield ก็จะต้องอัพ status ให้มันลงเป็นหนึ่งร้อยแปด แบบที่เห็นในรูป นะฮะ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ Dex ร้อยห้า AGI Vit Luck ร้อยแปดหรือบางคนเอาเป็น Dex ร้อยแปดแล้วก็ Luck ร้อยห้ามันได้เท่านี้จริงๆตอนเลเวลสองร้อย นะครับ มันก็จะเป็น status ที่ผมใช้ นะครับณปัจจุบันนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมทำคอนเทนต์ Sorcerer สาย Spell Fist มาก็สามปีกว่าแล้วทำตั้งแต่มันต่อยหกหมัดนะครับกำหมัดชิบหายใบบอดกว่าจะจบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้ ตอนนี้มันมันต่อยได้สามสิบหมัดผมก็จบสองร้อยได้ และในอนาคตใน patch bundle มันจะต่อยเป็นนาทีเลยอันนี้คือสุดยอดมากนะครับ บอกเลยนะครับว่า status พวกนี้ผมได้ใช้ประสบการณ์นะครับที่เราเล่นมาเออลองผิดลองถูกลองนู่นนี่นั่นถามผู้รู้ไปไปมา จนมาตกผนึกเป็นอันนี้มันค่อนข้างสมดุลนะฮะ สมดุลมากๆนะครับ หรือว่าใครที่ใช้ไฟตกหมึกบอกว่าผมไปอัพ strength ได้ไหมเผื่อเอาเวทไร้ธาตุ มันก็ได้แต่ว่า strength เรามันก็จะไม่ถึงร้อยอะนะเออ มันจะคุ้มไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้แล้วแต่นะครับ status มันไม่ตายตัว ไม่จำเป็นต้องเล่นเหมือนผมก็ได้ผมแค่มาแนะนำนะฮะแต่ถ้าใครไม่รู้จะอัพอะไรก็อัพตามผมได้เลยนะครับเนาะ โอเคนะเรื่อง status นะครับสามารถ cap ไปได้ตั้งแต่ช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็สองร้อยนะครับสบายๆ ต่อมาเป็นเรื่องของ skill ครับผม skill ผมใช้เว็บของ ดี วาย ไพ ต้องขอบพระคุณคุณซิกมานะครับ เอาละทีนี้เราก็มาดูการอัพ skill กันเนาะไปช้าๆครับ เราจะเริ่มกันที่ Mage ก่อนนะฮะ เรามี point อยู่ทั้งหมดสี่สิบเก้า point ก็สามารถเอามาเฉลี่ยลงได้ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าใครเล่นสาย Spell Fist นะครับ เราสามารถเล่นได้เพียงแค่สองธาตุเท่านั้น นะครับสองธาตุธาตุหลักกับธาตุรองนะ อย่างเช่น ถ้าคุณจะเล่นธาตุหลักเป็นธาตุไฟและธาตุรองเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยเล่นได้ หรือจะเล่นไฟกับลมก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้เล่นน้ำกับลม พูดง่ายๆคือต้องเล่นไฟไฟเป็นหลัก นะครับเพราะว่ามอนส่วนใหญ่แพ้ไฟแล้วก็แน่นอนว่าเราใช้ไฟเก็บเลเวลยันสุดทางได้เลยนะฮะ ทำไมถึงไม่สามารถอัพสามท่าได้ นะครับเพราะว่า point skill มันจะไม่พอเนาะ โอเคในที่นี้ผมจะเล่นไฟกับน้ำเพราะว่ามันทำของง่าย ถ้าใครเล่นลมเนี่ย การ์ดสวมผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นการ์ดบอสนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่มีปัญญาหามานะฮะ เพราะนั้นเราใช้ไฟกับน้ำดีกว่าครับ การ์ดมันไม่แพง แล้วการ์ดมันก็หาง่าย เนาะ เอาละครับ เริ่มแรกอัพ Fire Bolt เลเวลสิบเลยครับผม กับ Cold Bolt เลเวลสิบเนาะ Stone Curse หนึ่งครับ Increase เอส พี Recovery นะครับสิบ Sight หนึ่งครับ ตอนนี้จะ อ่า เราใช้ point ไปแล้ว สามสิบสอง point เนาะ อ่า เดี๋ยวผมขอมาดูตรงนี้ก่อน ผมไม่แน่ใจ อ๋อ โอเค อ่า โอเค เรียบร้อย คุณซึมิ อ่า โอเค โอเค ผมมาชี้ตรงพื้นน้ำ ไม่ต้องผ่าน Frost นะครับ เออ ขอดูพื้นลมหน่อย ผมจำไม่ได้แล้ว โอเค เราต้องลง Lightning หนึ่งอ่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะหนึ่งหนึ่งโอเค ตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด สามสิบสาม point แสดงว่า point ที่เหลือจะมาอัพอะไร เราจะมาอัพ Safety Wall ครับ นี่แบบนี้เลย Safety Wall เราจะได้มาประมาณทั้งหมดเลเวลสี่นะครับ แต่เรายังไม่ได้ใช้หรอกเพื่อนๆ เราอัพไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ point ตอนเป็น Sorcerer หรือเป็น Professor กลับมาอัพ Safety Wall เพิ่ม Safety Wall ดียังไง Safety Wall ดีก็ต่อเมื่อตอนเราตีกับบอสนะครับ ไล่ใส่พื้นแล้วก็ต่อยบอสยาวๆเนาะ เออ ไอ้พวก Fireball Fireball ไม่ต้องไปสนใจนะครับ Thunderstorm Frost ไม่ต้องสนเนาะนะครับ ตอนเป็น mage status ไม่ใช่สิ skill เท่านี้เลยนะ ขออภัย เพื่อนๆสามารถ cap ตามได้เลยนะครับ ไฟ Fire Bolt สิบ Cold Bolt สิบ Stone Curse หนึ่ง Sight หนึ่ง เอส พี Recovery สิบ Lightning Bolt หนึ่ง Napalm Beat เจ็ด Soul Strike ห้า Safety Wall สี่นะครับ แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น Professor ได้อย่างง่ายดายนะครับ พอเป็น Professor ปุ๊บ เรามาอัพ Free Cast Level สิบ ก่อนเลย ตรงนี้ทำให้เราสามารถไล่เวทแล้วสามารถเดินได้ ไล่เวทแล้วสามารถโจมตีได้นะฮะสำคัญมาก แล้วก็มาอัพ skill ที่ชื่อว่า Hard Sight Hard Sight ก็คือ skill Auto Spell นั่นเอง สิบ เลยจ้า Double Bolt อัพห้าครับผม Heaven Dice ก็อัพห้านะครับ ถ้าใครจะเอา auto Heaven Dice แต่ถ้าเราไม่เอา เราเอาแค่ Earth Spike ก็พอ เป็นทางผ่านไป Earth Grave เนาะ พื้นน้ำพื้นลมพื้นไฟนะครับ ดูให้ดีนะ เออ น้ำสาม ลมสี่ ไฟสามนะครับ แล้วเราก็จะเหลือ point เท่าไหร่ เราใช้ไปห้าสิบสามใช่ไหม เรามาอัพในส่วนของเอ่อตัวนี้ครับ แลกเลือดเป็น เอส พี ครับ อัพห้าเลยเนาะ เหลืออีกประมาณสักสิบ point สุดท้ายนะครับ ก็ดูว่าอันไหนที่เราพออัพได้ไหม อ่า โอเค เราต้องอัพ Buying Mist หนึ่ง แล้วก็เราอัพ Land นะครับ เออ Land ตอนนี้เราลงห้าได้ไหม ลงห้าได้ค่ะสี่ point เราอัพ Dispel สองนะครับ อ้าวเกิน ถ้าเกินเราถอย เราถอย land ลงมาหน่อย เออ ถอย land ลงมาเหลือสี่ สรุปว่าตอนเป็น Professor นะครับ เราจะได้ Free Cast level สิบ Hard Sight level สิบ Double Bolt level ห้า นะครับ แลกเลือดเป็น เอส พี level ห้า land level สี่ Mining With หนึ่งนะครับ พื้นน้ำสาม พื้นลมสี่ พื้นไฟสาม เป็นทางผ่านนะฮะ Earth Spike ห้า เป็นทางผ่าน Study ก็ได้ห้านะครับ ก็เป็นทางผ่านไปหา Sorcerer แล้วนะ พอมาเป็น Sorcerer ปุ๊บ เราลงมาอัพตรงนี้ก่อนเลย Spell Fist นะครับ เลเวลสิบ นะฮะ อ่า เลเวลสิบแล้วนะ เราก็มาอัพตรงนี้ครับ Spirit Call อัพ อัพหนึ่งนะ ชึบ แล้วก็มาอัพ Spirit Capacity ให้ได้ห้า ตรงนี้เพิ่มเลือดให้กับ Summon เรานะครับ Summon อัพสามให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เนาะ Insignia อัพหนึ่งครับ หนึ่งครับ เอาไว้ boost damage ครับ ตอนนี้เราจะใช้ point มาแล้วทั้งหมด สี่สิบแปด point เนาะ เราอัพอะไรเพิ่มอีกนะครับ Striking สามารถอัพเอาไปช่วยเพื่อนได้ อันนี้แล้วแต่เนาะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมจะเอ่อกลับมาอัพในส่วนของ land ให้เต็มห้านะครับ Safety Wall นี่คือเอาถึงสิบเลยนะครับ ก็คือเอา point ของ Sorcerer มาอัพนะฮะ ตรงนี้ Psychic Wave เราไม่ได้ใช้ในการไล่นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเนาะ เท่านี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่าหมดแล้วแหละ ถูกแล้วนะครับ โอเค หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันสี่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นห้าสิบหก ส่วน point ที่เหลือเพื่อนๆสามารถเอาไปเพิ่มในส่วนของ skill เคลือบก็ได้นะ เออ แล้วแต่อันนี้นะครับ คือผมอัพให้ดูคร่าวๆที่ผมใช้นะฮะ ถ้า point เหลือเพื่อนๆสามารถเอาไปเติมเพิ่มตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ เราดูในเว็บกันมาพอสมควรแล้ว อ่ะ มาดูของจริงกันบ้าง นี่ของจริงครับ ซอของผมครับ TORGAMER ตั๊กแตนทอดตัวนี้จบสองร้อยนะครับ อ่า เห็นปะเออ ในนี้ผมอัพ Extreme Vulcan Level ห้า ด้วยนะครับ เออ เอาไว้หยุดมอนหยุดอะไรพวกนี้ได้ Striking ไว้ buff เพื่อนก็ได้นะครับ แต่ว่า land ต้องเต็มนะ land เต็มห้านะ เออ Safety Wall ต้องเต็มสิบนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมอัพให้เพื่อนๆดูในเว็บเลยนะ ที่เหลือตามอัธยาศัยครับ point มันก็จะพอ เอ่อ พอดีนะฮะ มาดูของสวมใส่กันบ้างครับ เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของ Battle Pass Season สี่ นะครับ ผมเลยทำ muff ตัวนี้ออกมานะครับ เรียกว่า muff บี พี แล้วกัน เอาไว้ auto Psychic Wave นะ คือตัว muff มันก็ไม่ได้ auto หรอก สิ่งที่ทำให้ auto ก็คือนี่ ออฟตัวนี้ครับ มันคือออฟของ ไอ เอส ซี นะครับ เออ มันอ่านว่าเอ่ออะไรเนี่ย Gentle หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ คือเป็นออฟของ เอส ซี นะครับ ซึ่งมันต้องใช้คู่กับอาวุธ Elda Biolab ที่ออฟกับ เอส ซี นะครับ เหมือนกันนะครับ ถึงจะติดผลของเอ่อ Auto Psychic Wave เนาะ ซึ่งมาตัวนี้นะครับก็ไม่ได้แพงนะครับ ผมก็ใช้งบไปนิดเดียวนะฮะ สองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็ส่วนตีบวก สิบสาม นะฮะ ก็ไม่ยาก ผมใช้เหรียญไปน้อยมากๆนะครับ สามารถไปดูในไลน์ได้เลยนะ เออ ตัวนี้ออฟส spell สามสาม นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะ ก็หามาใส่นะครับ การ์ดผมใส่เป็น Purple เอ่อพิตายานะครับ ตัวนี้ก็บวกเวทไร้ธาตุนะครับ เพราะว่าผมเล่น Spell Fist ผสมกับ Auto Spell ในที่นี้คือการ Auto Psychic Wave นะฮะ ตัวมัฟจบลงไปนะครับ อาวุธก็จบนะฮะ อาวุธก็คือผมยังไม่ได้ใส่การ์ดนะ เอาไว้ค่อยว่ากัน โล่เป็น Titan Shield เรายืมน้องบัณฑิตมานะครับ เห็นปะว่าผมอ่ะอัพ status ลง ร้อยแปด เนี่ย AGI ร้อยแปด Vit ร้อยแปด Dex ร้อยแปด status ร้อยแปดเนี่ยมันก็จะบวกความสามารถต่างๆเพิ่มขึ้นไปเนาะ เพิ่มความต้านทานเวทต่างๆนะครับให้กับเรานะ ซึ่งดีมากๆนะครับ ตาอีกาตัวนี้ได้ฟรีนะครับ จากการเล่นเลเวลสองร้อยนะ Spirit of the World นะครับ ไฟตกหมึกก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หมวกเทมนะครับ เพิ่งตีสดๆร้อนๆวันนี้นะฮะ หมวกเทมตัวนี้เอามาเพิ่มความแรงให้กับ Psychic Wave ล้วนๆบวกสิบ ผมออฟเป็นนี่จิเบลลิงนะครับ AGI นะครับเลเวลสาม ออฟเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในไลฟ์พอดีว่ามีพี่สันตินะครับ เขาให้ของเรามาออฟเขาให้มาสำหรับการออฟหนึ่งครั้งแล้วผมออฟติดเลยนะฮะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าจะได้ออฟนี้ทีเดียวได้เลยทำให้ เอ พี ดี เราเนี่ยแบบโอ้โหสูงขึ้นมากนะครับ แล้วก็บวกสิบเรียบร้อย ใส่การ์ดตัวนี้ครับ นี่ การ์ดเอ่อแมงมุมตัวนี้นะทำไมต้องใส่ตัวนี้ เพราะว่ามันจะเอาไป combo กับประดับข้างซ้าย นี่ มันมา combo กับแมงมุมตัวนี้ทำให้ผมเนี่ยเพิ่ม damage เวทมนต์ธาตุ natural สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือประดับกับตัวหมวกเนี่ย มันเป็น combo ดี วาย เซตเซตน้อยครับ <laughs> งบน้อย เออ มันเป็น combo ดี วาย งบน้อยนะ เพราะนั้นก็หามาใส่ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ Temporal นะครับ Int ธรรมดานะฮะ เป็น Runaway นะครับ เอามา proc int ให้ได้ สองร้อย นะ เออ เอามาเพิ่มความแรงให้กับ Psychic Wave มันแหละ Magician Ring ตัวนี้นะครับ แหวนโบเราใส่การ์ด Bookworm นะฮะ ตัวนี้บวก damage Psychic Wave สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่ได้ใส่ combo เข่าเนาะ เอาแค่นี้ก็พอ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการ auto Psychic Wave เป็นหลักนะฮะ โอเค Shadow เหมือนเดิมของฟรีล้วนๆ คอร์ส เอ่อ คอร์ส Psychic Wave นะครับตัวนี้ หินซอหนึ่ง นะ โอเคนะครับ ถ้าตรงไหนผมพูดเร็วไปบอกได้เสมอเนาะพิมพ์คอมเมนต์มานะฮะ เรื่องของผมว่าทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้วล่ะ ถ้าใครที่เล่นทุกกิจกรรมของ Ragnarok Gravity นะครับ ไฟตกหมึกอีกาก็คือแบบฟรีเลยนะฮะ ส่วนหมวกเทมนะครับ บอกเลยว่า มันไม่ได้แพงนะครับ บอกเลยไม่แพงนะครับ แพงแค่ใบบวกสิบนี่แหละ เพราะว่าผมใช้เหรียญเขียวในการแลก ใครทำ Battle Pass ซีซั่นสี่เหรียญเขียวคุณต้องมีมากกว่าหมื่นกว่าเหรียญ บอกเลยว่าถ้าคุณตีบวกมัฟและเหรียญเหลือ คุณไปซื้อเพิ่มแลกใบบวกสิบมาตีหมวกเทมก็สบาย เหมือนผมอะ่ะ อืมนะฮะ โอเค ประดับก็ไม่แพงนะ สบายๆ มาดูอนุภาพกันตีธรรมดาก่อนไหม ตีธรรมดาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอดีผมร้อยแปดสิบหกนะ ใจเย็นนะทุกคน นี่คือตีธรรมดานะ แต่ถ้าเรา Spell Fist Spell Fist เราอยู่ที่ดอกละสองแสนเหรอ อ่าแสนกว่าแสนห้า นะครับ เออแสนห้าแสนหกนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดจูสินะ แต่ไม่เป็นไร Spell Fist จะพอกในส่วนของการ auto spell นะครับ ทุกรูปแบบเนาะ สบายๆ เอ พี ดี มันน้อยไปหน่อยครับ เรากินยาหน่อยไหม เออ กินยาหน่อย ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ เราเอา เอ บี หน่อย Elixir Cinema แล้วก็ Power Booster แค่นี้ก็ร้อยเก้าสิบสามแล้ว อันนี้ตีธรรมดาก่อน เดี๋ยว Spell Fist มาทีหลัง Spell Fist ก็เปิดก่อน แต่ว่าเราต่อยได้สามสิบหมัด เหมือนกัน ไม่ต่างกันเลย เห็นปะ เนี่ย เราเล่นกิจสี่ปีได้แล้ว และคิดดูนะ ถ้า patch bundle เนี่ย ปรับขึ้นมานะครับ ถือ patch bundle มันมาเร็วอะ Psychic Wave ติดเบิ้ล Spell Fist จะกลายเป็น buff ให้กับเรานะครับหนึ่งนาที ภายในหนึ่งนาทีอ่ะ เพื่อนๆก็จะต่อยแบบที่ผมต่อยเนี่ยแหละ พร้อมออก auto Psychic Wave แบบสวยๆ มัฟบวกสิบสามเพียงพอ นะครับ โอเค หรือถ้าใครไม่อยาก auto Psychic Wave เราอาจจะ auto เวทโบก็ได้ ก็ให้เรากดตัว skill ที่ชื่อว่า Hard Size อ่า เอาไฟโบ เอาโคโบแล้วกัน กด double bolt ด้วย อ่ะ ให้ลองตีธรรมดาดู เห็นปะ ถามมันรัวไหมอ่ะ มันก็ได้อยู่ auto เวทเดียวไม่สมใจ เออ ไม่หนำใจใช่ไหม อัญเชิญ summon อัญเชิญธาตุไฟมาเลย เลเวลสาม ตรงนี้ต้องกด Spirit Control เลเวลหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ มาดูกัน เป็นไง สุดไหมล่ะ ดี พี เอส สูงอยู่แล้ว มอนเลือดล้านกว่า สองล้าน สามล้านก็แป๊บเดียวละลาย นะครับ จุดอ่อนของ Sor Spell Fist คือมันเป็นเป้าเดียว แต่การ auto Psychic Wave ทำให้เราเคลียร์มอนหมุ่มได้ อ่า สวยๆ สวยๆ นะครับเพื่อนๆ เอ่อ ไม่น่ามีอะไรที่ต้องกดแล้ว เพราะว่ามันสุดแล้ว และนี่คือ Sorcerer สาย Spell Fist ผสม Auto Spell ในกิจกรรม สี่ ปีที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะ key สำคัญคือตัวไหน มันคือมัฟ บี พี ครับ เพื่อนๆ key สำคัญคือตัวนี้แหละ บวกแค่ สิบสาม ก็พอ สิบสาม จบนะฮะ ก็จะทำเหมือนผมได้แล้วนะ ส่วนของที่เหลือนะครับ พอบวกมัฟเสร็จต้องออฟโจนนี่นะ สิ่งที่รองลงมาคืออาวุธ อาวุธต้องเป็นอาวุธออฟโจน ผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่ม Sorcerer เขาใช้คาถาครับ เออคาถา Psychic Wave ซึ่งมันอาจจะดีกว่าหนังสือเล่มที่ผมใช้นะครับ ซึ่งเอาคาถาไล่เคาะเลยอะโหดมากนะครับ แต่ต้องเป็นออฟโจนนะ เออ อันนี้ผมเอาหนังสือมาเพราะว่าผมเอามาเล่น Spell Fist ด้วยนะครับ ถ้ามันปรับ bundle เมื่อไหร่นะครับ การเล่นของเราก็จะสมบูรณ์นะครับ ผมบอกเลย สมบูรณ์แบบสมบูรณ์มากๆอ่ะ เนาะ เออ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีที่ผมได้ทำคลิปมาเนาะ ก็ฝาก เอ่อ Sorcerer สาย Spell Fist ผสม Auto Spell ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้ามีช่วงไหนที่ไม่เข้าใจเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ วันนี้เราแนะนำทั้งของนะครับ ทั้ง status แล้วก็ skill นะฮะ อัพให้ดูนะครับ อันนี้คือซอสำหรับงบน้อยนะทุกคน ทำครั้งเดียวนะครับ ใช้ตลอดชีพนะ ผมบอกเลยนะครับ รองเท้าเทมอาจจะไปตีบวกให้เป็นบวกเก้าก็ได้นะ สวยๆนะครับ หรือหาเป็นรองเท้าเทมที่มีรูนะครับ ก็สามารถใส่การ์ดเข้าไปได้นะครับ ส่วนสมุดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะใส่การ์ด เอ่อ ม้าขาวเวทไหม หรือว่าจะใส่แมงแดงนะฮะ เพราะว่า Spell Fist มันติดแมงแดงด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราตีใช่ไหม เราจะได้เลือดคืนมา แต่ แต่ผมก็ชั่งใจอยู่ว่าถ้าเราใส่ม้าขาวเวทมันก็จะแรงมาก ไม่แรงแค่ Spell Fist นะ Psychic Wave เราก็จะแรงไปด้วยนะครับ เออ เพราะว่าไอตัวโล่ Titan Shield ที่ยืมน้องมาเขาใส่เป็นนี่ เป็นคาเลสเบิร์กขาวนะครับ ที่เป็นอ่าสายเวทนะฮะ ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้ตังค์หมดนะ <laughs> เออ ตังค์มันหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ผมไป test ในไลฟ์มาแล้ว จบได้ทุก dungeon ที่เก็บเลเวลนะ ไม่ว่าจะเป็นแมกมาดันเหมือง Odin แล้วก็ดันมังกรนะครับ จบได้หมดเนาะ สามารถไปดูในไลฟ์ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปแนะนำ Sorcerer สาย Spell Fist ผสม Auto Spell ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย